สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รถที่จะมานำเสนอนะครับ เป็นรถตู้นะครับ รถตู้ เป็น Toyota Ventury นะครับ Toyota Ventury เครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Ventury สีขาว สองจุดเจ็ด เบนซิน ครับ สองจุดเจ็ด เบนซิน ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม ก็เหมือนทุกๆคลิปนะครับ เดี๋ยวรับชมภายนอก ต่อด้วยภายในนะครับ ห้องเครื่อง แล้วมาจบที่ราคาครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อน ภายนอกคันนี้เป็นสีขาวครับ ล้อแม็กโรงงานนะครับ เป็นตัว G นะครับ อันนี้เป็นตัว G ล้อแม็กโรงงาน ไฟหน้าไฟตัดหมอก มาจากโรงงานนะครับ มาจากโรงงาน สีขาวสดใส ดูสะอาดสบายตานะครับ ดูสะอาดสบายตา คันนี้จะเป็นประตูดูด ทั้งสองบานนะครับ ประตูดูดทั้งสองบาน กระจกโครเมียม ล้อแม็กทั้งสี่บาน ก็จะมี คิ้วข้างนะครับ คิ้วข้างเสริมมาให้ ตั้งแต่กลางยันท้ายนะครับ กลางยันท้าย สัญลักษณ์ตัว G Ventury ทะเบียนกรุงเทพ ทะเบียนกรุงเทพ จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ก็จะเป็นด้านท้าย มีกระจก มองหลัง มาให้และ พร้อมที่ปัดน้ำฝนนะครับ พร้อมที่ปัดน้ำฝน ตอนนี้ก็มาอยู่ ภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสาร ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เป็นห้องโดยสารด้านหลัง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า คอนโซล ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว คันนี้ก็จะมีม่านบังแดดให้รอบคันครับ ม่านบังแดดให้รอบคัน คันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะครับ ภายในจะออกโทนดำ ทั้งคัน รวมไปถึงแผงประตูข้างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า เพดานนะครับ เพดานหลังคาเดิมๆนะครับ เดิมๆโรงงานไม่มีแต่ง เพิ่มเติมอะไรมานะครับ ไม่มีแต่งเพิ่มเติมอะไรมา ด้านหลังจะมีแต่งตรงนี้เพิ่มเติมมาเป็นแนวออก วี ไอ พี หน่อย ด้านนี้ก็จะเป็นแนว วี ไอ พี หน่อย นะครับ ส่วนเบาะนะครับเบาะ แถวที่สอง สามารถ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ทั้งสองตัว เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ทั้งสองตัว แล้วก็จะมี ที่พักแขนมาให้ ที่พักแขนมาให้สำหรับเบาะ แถวที่สองแถวที่สามก็จะเป็นที่นั่งแบบสามแถวคันนี้เป็น เวนจูรี่ที่แบบสิบเอ็ดที่นั่งนะครับแบบสิบเอ็ดที่นั่ง อันนี้ก็จะพับขึ้นไว้อยู่ถ้าด้านหลังไม่มีคนนั่งก็สามารถพับขึ้นเพื่อ เพิ่มที่เก็บสัมภาระได้ครับ เพิ่มที่เก็บสัมภาระได้ ไม่มีอะไรมากครับ แต่รถได้เดิมๆได้เดิมๆและได้สวยสีขาว ได้สีได้เดิมได้ขาวได้เบาะหนัง แบบ วี ไอ พี นะครับแบบ วี ไอ พี บอกว่ามีตาเวนจูรี่ ใช่หลังคาเดิมๆครับแอร์เดิมๆโรงงาน ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้าย มุมมองจากทางด้านท้ายนะครับ ไว้ อืม หลังคาครับน็อตหลังคาน็อตฝากระโปรงท้าย นะครับ สวยมากครับคันนี้สวยมาก เหมาะกับเป็นรถครอบครัวหรือรถ นำเที่ยวก็ได้ เป็นแนวแต่ง วี ไอ พี ก็จะสวยยิ่งกว่าเดิมเพราะแบบนี้ก็จะเป็นเชิง วี ไอ พี อยู่แล้ว นะครับ เชิง วี ไอ พี อยู่แล้ว ประตูข้างอย่างที่บอกครับ ประตูดูดไฟฟ้าทั้งสองบาน ดูดูดไฟฟ้าทั้งสองบานครับ ปิดเบาๆปุ๊บ แล้วเขาก็จะดูดล็อก อัตโนมัติของตัวเขาเอง นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายใน ห้องโดยสารนะครับภายในห้องโดยสาร ผมนั่งอยู่ทาง ฝั่งคนขับ เป็นฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวเสียบกุญแจ บิดขึ้นไปไฟติดครบทุกจุดนะครับ ไฟติดครบทุกจุด
สิทธิ์อีกแห่ง
เครื่องยนต์เบนซินเสียงเงียบ ฟังดูนุ่มลื่นนะครับ ฟังดูนุ่มลื่น
ที่ที่พญานาคมาปรากฏตัวให้เห็น จังหวัดสกลนคร
สตาร์ทชึ่งเดียวติดเปิดแอร์เย็นฉ่ำ
มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำลอด
นะครับ
ภายในวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมือง
ก็เริ่ม จากด้านหน้าเราเนี่ยแหละครับด้านหน้าเรา
กับการสร้างบ้านกลางเมืองหนองหานหลวง
พวงมาลัย power สัญลักษณ์ airbag นะครับสัญลักษณ์
และตามตำนานเล่าว่า
airbag
พระธาตุเชิงชุมคือสถานที่ชุม ของรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์
ด้านหน้านะครับตรงกลางวงกลมใหญ่ๆก็จะเป็น
จังหวัดขอนแก่นมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดกุประภาชัย
ความเร็ว ซ้ายก็จะเป็นวัดรอบนะครับ ซ้ายเป็นวัดรอบ
บ้านยางคำน้อย ตำบลบัวใหญ่อำเภอบ้าน
ขวาก็จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงและ
เป็นโบราณสถานความเก่าประภาชัย
อุณหภูมิ ตรงกลางก็จะเป็น
ที่กรมศิลปากร
ระยะทางรวมนะครับ ระยะทาง
ว่าเป็นโบราณสถานอยุธยาสารที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ย่อย ครับ ช่องแอร์มาตรฐานสี่ช่อง
นี่คือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงที่วัดกุประภาชัยอำเภอนครจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ด้วยครับ
ออกเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ไฟรูม ภายในห้องโดยสารด้านหลัง เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้สี่สปีด วิทยุ เอ็ม พี สาม ตัวเปิด ความเย็นด้านหลังนะครับ ตัวเปิดความเย็นด้านหลัง ระบบปรับอากาศ มาตรฐานโรงงานครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมาย มาตรฐานโรงงานช่องเก็บของ เบาะหนังทั้งคัน แผงประตูข้างโทนสีดำทั้งคัน ช่องเก็บของ ครับ เครื่องยนต์เดินนิ่ง เดินเงียบ เครื่องไม่สั่นไม่เยิ้มนะครับ คันนี้เครื่องไม่สั่นไม่เยิ้ม เดี๋ยวจะไปรับชมในกัน ต่อไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายใน ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องรถตู้โตโยต้าไม่ว่าจะเป็นเวนจูรี่หรือว่าคอมมูเตอร์ จะอยู่ใต้เบาะคนนั่งนะครับ ข้างคนขับ อยู่ใต้เบาะคนนั่งข้างคนขับ อย่างที่บอกครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบเรียบนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่เยิ้ม สามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใช้ในครอบครัวหรือว่าใช้ในเชิงธุรกิจ ใช้งานได้หลากหลายประเภทนะครับ ใช้งานได้หลากหลายประเภท เครื่องยนต์เดิมๆครับ เครื่องยนต์เดิมๆ เดิมทั้งคัน ว่าอย่างนี้ดีกว่า เดิมทั้งคันนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็น สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรครับ สองร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ครับ เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับที่กล่าวไปเบื้องต้นเป็นล้อแม็กโรงงานนะครับยางใหม่นะครับปีสิบแปด เป็นของ Bridgestone นะครับยางปีสิบแปดของ Bridgestone ขนาดยางนะครับสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะครับสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ล้อแม็ก สวยครับเงา เงามากไม่ขึ้น กากไม่ขึ้น เกลือนะครับ ยังเงาวิ้งอยู่เลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหน้านะครับฝากระโปรงด้านหน้าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่ก็จะเป็น ปัดน้ำฝน หาหม้อน้ำนะครับ น้ำมันเบรก อย่างที่บอกครับตัวรถเดิมๆครับตัวรถเดิมๆฝากระโปรงนะครับฝากระโปรง คร่าวๆนะครับนี่ก็เป็น ข้อมูลรีวิวคร่าวๆ ข้อมูลรีวิวคร่าวๆนะครับ สำหรับ Ventury ปี สองพันสิบสาม สีขาว สองจุดเจ็ด เบนซิน ราคานะครับราคา หกแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคา เร้าใจมากครับราคาเร้าใจมาก สีขาว สองจุดเจ็ด ปีสิบสาม สองแสนขออภัยครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวนะครับเครดิตดีฟรีดาว เครดิตดีฟรีดาว ผ่อนนะครับโดยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับโดยประมาณนะหกปี นะครับ ปี ลูกค้าท่านใดครับ สนใจเข้ามาดูรถครับสนใจเข้ามาดูรถสามารถ ดูรถได้ที่เต็นท์กวงเสง เต็นท์กวงเสง ระหว่างซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ มุ่งหน้าทางมีนบุรี เช่นเคยครับเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมนะครับข้อมูลเพิ่มเติมผมจะลงรายละเอียดไว้ที่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับไว้ให้ที่ใต้คลิป แต่ในครั้งหน้าครับ พามาชมรถอะไรติดตามกันใน ครั้งต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ